สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ยังไงดีอะหาเรื่องทำคลิปแล้วกันนะเอาอย่างงี้เลยกันนะ <laughs> ก็เห็นคลิป ในปัจจุบันของผมนะครับก็บอกตามตรงนะครับ bonchon ยังไม่เห็นนะครับผมวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ของ bonchon นะครับก็ ไม่ได้ถ่ายตอนที่กดงานนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็คืออยู่แถวๆหนองแขม นะครับผมหนองแขมอะหนองแขมอะนะ <laughs> หนองแขมบางบอน5นะครับผม ตอนแรกผมบอกเลย ที่ผมกดรับได้ตอนเนี้ยนะผมบอกตามจริงคือไม่ตั้งใจเลยนะครับนะมันมี bonchon มา2อันนะครับแล้วก็ยกไปแล้วอันนึงและอีกอันนึงผมก็ซอยเนี่ยคง bonchon คงไม่มา2อันติดมั้งไปไปมาติดปุ๊บแต่ว่าผมล็อกราคาเลยนะครับ300แล้วก็ตกใจแล้วเฮีย600เลยนะเว้ยไม่มีตังค์ตอนนี้ <laughs> เพิ่งไปแพมาครับแพกาญจนามานะครับไม่มีตังค์เลยตอนนี้แต่ว่าแล้วก็สังเกตดูอีกทีหนึ่งก็คือว่าลูกค้าเขาจ่ายแล้วเขาตัดบัตรแล้วนะครับว่าง่ายๆไม่ต้องจ่ายร้านอ่ะว่าง่ายๆอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับกันดีกว่าไกลแค่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ราคาตัวนี้เท่าไหร่นะน่าจะ85 บาทนะครับ นะ85 บาทน่าจะประมาณ8 กิโล นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันดีกว่านะครับเพราะว่าในแผนที่มันขึ้นภาษาอังกฤษแต่ว่ามันอยู่แถว อ้อมน้อยครับอ้อมน้อยอ้อมน้อยโอเคเดี๋ยวเราไปร้านเลยดีกว่าว่าจะมีคนรอเยอะขนาดไหนนะครับ ของดีหนองแขมนะครับ bonchon ถ้าไม่เลือกงานยังไงก็ไม่อดครับไม่อดไม่อด โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ bonchon ก็คิวไม่ยาวเท่าไหร่ครับไม่มีไลน์แมนเลย เขาไปกันหมดแล้วผมยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย74 75ไปแล้วผม71ยังไม่ได้เลยครับ รู้ทั้งรู้ว่าช้าก็ได้แต่บ่นเท่านั้นแหละครับผม นะ คือคนอื่นเขามาแล้วเขาไปแล้วอะไลน์แมนท่านอื่นอะผมเจ็บใจตรงนี้แหละนะไม่เจ็บใจอะไรหรอก ถ้ามาที่หลังได้ที่หลังก็ว่าไปอย่าง ผมไม่รู้ว่าเขาทำ ยังไงอันไหนเมนูไหนก่อนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมโทรมาบอกลูกค้าแล้วได้สินค้าเร็ว ครับจากไลน์แมนนะครับผม บ้านลูกค้าอยู่ อ้อมน้อยใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ถัดจากหมู่บ้านอ้อมน้อยไปซอยหนึ่งจ้ะ
อ้อมน้อยเป็นซอยหนึ่งอ๋อบริษัทอะไหล่ยนต์ใช่ไหมครับอยู่ข้างๆเอซาลอนปะครับ
ประมาณบริษัทอะไหล่ยนต์ ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อโอเคครับตอนนี้ได้รับสินค้าแล้วนะครับผมกำลังออกเดินทางนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับผมก็มาดูนะครับดูหน้างาน 9.1 กิโลนะครับไอ้นี่คือหน้าแอปของ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนบางบอน
ตัว Google นะครับผม
5 ถนนมาเจริญเข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้
แล้วก็จะมาดูของตัว แอปหน่อยนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ดูแล้วก็ไม่ โกงระยะทางนะครับผมโอเคเราเดินทางกันดีกว่า อันนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผม แถวนี้ก็เป็นอ้อมน้อยนะครับผมบอกเลยนะครับการจะกลับรถแต่ละครั้งเนี่ยครับผม นะก็จะมีการ เนี่ยฮะลักไก่อะลักไก่เนี่ยตรงเนี้ยแต่อันตรายมากเลยนะ <laughs> แต่ผมก็ทำนะให้เป็นตัวอย่างเฉยๆเพราะว่าถ้าจะกลับรถอ่ะมันค่อนข้างไกลมาก นะครับผมเห็นเขาจะกลับผมก็ไม่ใช่คนรู้ทางนะเห็นเขาจะกลับผมก็เลยกลับตามนะครับ โอเคก็น่าจะถ่วงเวลาได้ประมาณนั้นแหละตอนนี้ก็ดึกแล้วครับตอนแรกผมกะจะมาลองรีวิวตรงอ้อมน้อยหน่อยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วนะครับผมไม่ชำนาญเส้นทางด้วยแถวนี้ก็เอาไว้คราวหลังแล้วกันได้ตัวใหญ่ๆมาเช้าๆอะไรก็จะได้มารีวิวนะครับ โอเคก็ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับของbonchon นะครับก็ เหมือนเดิม <laughs> น้ำเหมือนเดิมอย่างน้อยออเดอร์ละครึ่งชั่วโมงถ้ามันออเดอร์ไม่ค่อยประเภท ยังไงอ่ะไม่ค่อยมีใครสั่งหรือว่าการสั่งของ ไรเดอร์ข้างหน้าแบบมันเหมือนกันมันก็จะได้ไวหน่อยนะครับผมนะก็แซวเฉยๆนะครับผมจะว่านานไม่นานยังไงก็กดอยู่แล้วครับ <laughs> มันไม่มีให้เลือกนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ